ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนในชุมชนหนึ่งเนี่ยไปทำอะไรผิดพลาดครั้งใหญ่เข้า โดยที่ไม่มีใครตั้งใจเลยสักคน เรื่องนี้แหละครับ จะพาเราไปหาคำตอบที่มันซ่อนอยู่ลึกมาก ลึกลงไปใต้รากของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่ง เรื่องมันเริ่มแบบเงียบๆ เลยนะครับ แค่ประโยคเปิดเรื่องก็คือ รุ่งเช้าหลังคืนที่ใบโพธิ์ร่วงเกลื่อนลานวัด คือมันเป็นภาพที่แบบโหสวยนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูน่าขนลุกแปลกๆอะครับ เหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรสักอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ คือสัญญาณเตือนแรกสุดเลยเนี่ย มันไม่ได้มาจากคำพูดของใครเลยนะ แต่มาจากธรรมชาติล้วนๆ ครับ มาจากความเงียบของมัน เมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งหมู่บ้านเลยอะ จู่ๆ ก็เริ่มแสดงอาการแปลกๆ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยเรียกประชุมด่วนเลยครับ แต่บรรยากาศมันแปลกมาก มันหนักอึ้งไปหมด ปกติจะต้องมีเสียงเถียงกันบ้างใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่มีเลย มีแต่ความเงียบที่แบบน่าอึดอัดมาก เหมือนทุกคนในใจลึกๆอะรู้สึกเหมือนกันว่า พวกเขาได้ทำอะไรผิดพลาดครั้งใหญ่ลงไปแล้ว โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และในที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนทำลายความเงียบนั้นครับ ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ท่านบอกว่า เฮาต้องหาความจริง บ่แม่นเพื่อพิสูจน์ผี แต่เพื่อฮู้ว่าเฮาไปล่วงเกินอีหยังเข้า คือเป้าหมายมันไม่ใช่การไปล่าท้าผี หรือหาสิ่งลี้ลับนะครับ แต่มันคือการเดินทางเพื่อจะไปค้นหาว่าพวกเขาทำอะไรผิดลงไป แล้วจะแก้ไขมันยังไง เอาละครับ พอเป้าหมายมันชัดแล้ว การค้นหาก็เลยเริ่มต้นขึ้น แต่ว่าคำตอบที่ทุกคนกำลังตามหาเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนฟ้าหรือลอยอยู่ในอากาศที่ไหนเลยครับ มันถูกฝังอยู่ใต้ดิน ใต้เท้าที่พวกเขายืนอยู่นั่นแหละ แต่แน่นอนว่าทุกคนก็ยังสับสนกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นพระครูคำพองนี่แหละ ที่เหมือนให้เข็มทิศกับชาวบ้าน ท่านพูดสั้นๆ แต่ลึกซึ้งมากว่า ความจริงบ่ได้สอนคนที่กล้าก้มลงมอง โอ้โห คำพูดนี้มันให้ทั้งความกล้าและความถ่อมตนเลยนะ ให้พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามที่อยู่ข้างใต้ ชาวบ้านก็เลยมารวมตัวกันใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ต้นนั้นแหละครับ ไม่ได้มีเครื่องจักรกลหนักอะไรเลยนะ มีแค่จอบกับเสียมธรรมดาธรรมดาในมือ แต่การขุดแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การขุดดินลงไปเฉยๆ นะครับ มันคือการขุดลงไปด้วยหัวใจที่มันสั่น แล้วก็เต็มไปด้วยความเคารพยำเกรง ต่อความลับที่พวกเขากำลังจะไปเจอมัน แล้วหลังจากที่ขุดกันไปอย่างช้าๆ แล้วก็ระมัดระวังมากๆ วินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับ มันคือช่วงเวลาแห่งการค้นพบ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของคนทั้งหมู่บ้านไปตลอดกาลเลย ทันใดนั้นเอง โอ้โห เสียงปลายจอบมันไปกระทบกับอะไรแข็งๆ เข้าครับ เสียงนี้มันดังก้องในความเงียบเลยนะ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ทุกคนหยุดขุด ทุกสายตาหันไปมองที่จุดเดียวกัน เหมือนกับว่าทุกคนกลั้นหายใจพร้อมกันในวินาทีนั้นเลย แล้วในความเงียบสนิทนั่นแหละครับ คำถามที่อยู่ในใจของทุกคนมันก็หลุดออกมาเป็นเสียงแผ่วๆ มันคือหยัง เป็นคำถามที่แบบมีทั้งความหวังและความกลัวปนๆ กันอยู่ พอพวกเขาค่อยๆ ปัดดินออกเท่านั้นแหละ สิ่งที่เจอทำเอาทุกคนตะลึงไปเลยครับ มันไม่ใช่แค่กองกระดูกนะ แต่มันคือโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกจัดวางไว้อย่างสงบมาก แล้วข้างๆ กันก็มีผ้ายันต์เก่าๆ มีพระเครื่องโบราณอีก คือทุกอย่างมันบอกชัดเลยว่า ที่นี่ไม่ใช่หลุมศพธรรมดาธรรมดาแน่นอน แต่เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ การค้นพบครั้งนี้ มันไม่ใช่จุดจบของเรื่องนะครับ แต่มันเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่กำลังจะไขประตูไปสู่ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน ประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือนไปนานมากแล้ว และความทรงจำของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ก็เริ่มปะติดปะต่อกันครับ ท่านเล่าว่าย้อนกลับไป 100 กว่าปีก่อนนู้นเลยนะ วัดแห่งนี้เคยเป็นศูนย์รวมวิชาความรู้ที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นที่อยู่ของครูบาอาจารย์ที่เก่งมากๆ ท่านหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ย ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานครั้งสุดท้ายไว้ ขอให้ฝังร่างของท่านไว้ใต้ต้นโพธิ์ต้นนี้ เพื่อที่บารมีของท่านจะได้คอยปกป้องคุ้มครองลูกหลานในชุมชนต่อไปเรื่อยๆ ถึงตรงนี้ทุกคนก็เลยเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ว่าต้นโพธิ์ต้นนี้มันไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ครูบาอาจารย์ได้สร้างทิ้งไว้ให้เป็นมรดกกับพวกเขา แล้วพอภาพในอดีตมันชัดขึ้นมาขนาดนี้ ความจริงเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็เปิดเผยตัวเองออกมา แล้วก็น่าตกใจมากๆ ด้วยครับ ความจริงที่ว่าเนี่ยมันค่อนข้างน่าเจ็บปวดเลยนะครับ คือในสายตาของชาวบ้านในวันนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาตัดมันก็แค่ไม้เก่าท่อนหนึ่งที่มันผุผุพังๆ แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่พวกเขากำลังทำลายลงไป มันคือเกราะป้องกันที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้ เพื่อปกป้องพวกเขามาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้ว พระครูคำพองก็เลยให้บทเรียนที่สำคัญมากครับ ท่านบอกว่า อวิชชาคือความบ่ฮู้ แต่เมื่อฮู้แล้วหน้าที่ของคนคือแก้ไขด้วยสติ คือท่านกำลังจะบอกว่า การทำผิดเพราะความไม่รู้เนี่ยมันเรื่องหนึ่ง แต่ความรับผิดชอบเมื่อรู้แล้วเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง ความไม่รู้มันไม่ใช่บาปหรอกครับ แต่การไม่ยอมทำอะไรเลยทั้งๆ ที่รู้ความจริงแล้วนี่แหละ คือสิ่งที่ต้องรีบแก้ไขโดยใช้สติ ดังนั้น อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันเลยไม่ใช่เรื่องของพลังชั่วร้าย หรือวิญญาณที่ไหนเลยครับ แต่มันเป็นแค่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้า ของการที่คนในชุมชนหลงลืมรากเหง้า ลืมประวัติศาสตร์ของตัวเองไปนั่นเอง มันก็เหมือนกับคำพูดที่ว่า ประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมบ่ได้หายไปไหน มันเพียงรอวันที่เฮาสะดุดมันเข้า คือมันไม่ได้หายไปไหนเลยครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ความจริงมันก็ยังอยู่ตรงนั้น รอวันที่จะถูกค้นพบเสมอ เรื่องนี้ก็เลยชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า มันมีประวัติศาสตร์ มีรากเหง้า หรือว่ามีสิ่งสำคัญอะไรในชีวิตของเราบ้าง ที่เราอาจจะกำลังล่วงเกิน หรือกำลังหลงลืมมันไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนกับชาวบ้านในเรื่องนี้หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าจะลองกลับไปหาคำตอบในใจของตัวเองดูนะครับ